สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้ karnda จะพามาดูดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สีส้มนะคะ เป็นดอกประจำจังหวัดเชียงรายค่ะ ชื่อว่าดอกพวงแสดค่ะ ลักษณะของต้นเขาจะเป็นเถาเลื้อยนะคะ เขาสามารถเลื้อยได้ไกลถึง 40 ฟุตเลยค่ะ
มันเป็นจะได
ลักษณะของดอกค่ะ ก็จะเป็นช่อนะคะ เขาจะออกดอกเป็นช่อค่ะ ออกดอกในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคมของทุกปีนะคะ ความยาวของดอกค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 5-6 เซนค่ะ เป็นไงคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ เขาจะออกเป็นช่อ ยิ่งออกเต็มต้นยิ่งสวยนะคะ จะสีแสดสีส้มเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ ทำเป็นซุ้มประตูนะคะ หรือว่าปล่อยให้เขาเลื้อยขึ้นบนหลังคายิ่งสวยค่ะ ดอกพวงแสดนะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากบราซิลค่ะ และอาร์เจนตินานะคะ และตอนนี้ก็กำลังเป็นไม้ที่นิยมปลูกกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการมาเยือนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ